ฉันคือราชาของที่แห่งนี้ อร่อยว่ะ วันนี้ละสินะจะเป็นวันประกาศชัยชนะของเรา วันนี้พ่อเขาไม่อยู่บ้านมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเอาเงินที่อมตังพ่อให้หมดมาซื้อขนมยังไงล่ะ <laughs> ฉันจะกินขนมให้หมดภายในวันนี้100ห่อ <laughs> ไหนดูสิมีขนมอะไรบ้าง โอ้ ขนมเต็มเลย อันนี้ก็น่าอร่อย ส่วนนี้ก็น่ากิน วันนี้แหละฉันจะกินขนมทั้งหมดเพราะฉันคือ ราชาอมตังพ่อ กินขนมดีกว่า อร่อย แต่นั่งกินไม่สะใจเลยนอนกินดีกว่า แต่พ่อบอกว่าถ้านอนกินอ่ะเราจะกลายเป็นงู นั่งกินดีกว่า
เฮ้ยลูกดอ เฮ้ยทำไมนอนกินอย่างเงี้ย รู้ไหมโบราณเขาสอนไว้อะ ว่านอนกินอะมันจะเป็นงูเข้าใจไหม นี่งู
เป็นงูเหรอ งูเงี้ยนะงูเงี้ยนะงู งู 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 ก็ดีสิจะได้นอนกินทั้งวันเลย งู วันนี้วันหยุดทั้งทีจะมานอนกินตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องไปนอนกินบนเตียงสิ เต็มเลยเว้ย ตอนนี้ฉันคือราชาที่แห่งนี้ ว้าว ถ้ากินอะไรก่อนนี้นะ เลือกไม่ถูกเลยว่ะ กินอันนี้ก่อน อร่อย อร่อยกินอะไรต่อดีนะเฮ้ย รสนมซะด้วย อร่อยว่ะ อยากทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว พ่อเพิ่งกลับมาแล้วพ่อผมกำลังมีความสุขอยู่เลยอะ เหมือนฉันลืมอะไรนะ อ๋อ ก่อนจะกินของหวานก็ต้องกินของคาวก่อนสิ มาแล้ว นี่มันมีกึ่งสำเร็จรูป เฮ้ย ฉันลืมช้อนกับส้อมอ่ะ แต่ไม่เป็นไรว่าฉันคือราชาของที่แห่งนี้ จะทำอะไรก็ได้ อร่อยว่ะ ฉันอยากกินเส้นอีกว่ะเฮ้ย ฉันมีหมี่กรอบอยู่นี่หว่า จะมีกรอบจะมาหาฉัน มาพอดีเลย เฮ้ย ว้า อร่อยว่ะ ยังไม่สะใจเลยว่ะ บ้าเปล่า อร่อย กินของคาวเสร็จก็ต้องกินผลไม้ แต่ผลไม้ต้องมาหาฉัน เฮ้ยอันตรายเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไร มะขาม น่ากินว่ะ อุ้ย อร่อยอ่ะ ธรรมดาไม่สะใจ กินผลไม้เสร็จก็ต้องกินเค้กต่อสิ ซ่อนมันไว้เอง อยากกินเค้กแบบซอมบี้มาแล้ว เฮ้ยหน้าฉันเลอะหมดเลยเนี่ยหมดหล่อเลยไม่เป็นไรฉันมีแป้งอยู่เฮ้ย หาแป้งหน่อยดีกว่า เรียบเลยหล่อละ เฮ้ยอิ่มละ ได้เวลากินน้ำรัสินะ ดี สดชื่น สัใจบ่อย อิ่มแล้วอ่ะ ขอนอนสักงีบแล้วกัน ทำไมมันคันๆหน้าวะ ทำไมหนอนเต็มเลยอ่ะ หรือว่าเรากินขนมไม่ได้นอนเนี่ย ไม่เอาแล้วจากนี้จะไม่กินขนมไม่ได้นอนแล้ว กลัวไม่อยู่แล้ว